สวัสดีคนกองที่สองนะคะ คนกองที่สองคือคนที่เลือกอันนี้นะคะ มาดูกันว่าบททดสอบทำไมกองที่สองบททดสอบที่จักรวาลส่งมาให้คุณมันถึงได้ยาก เพราะอะไร เพราะคุณจะต้องไปเจออะไร ทำไมถึงยาก ทำไมถึงโหดนะ เพราะอะไร แล้วเป็นบททดสอบในเรื่องของอะไร มาดู กองที่สอง อืม เอาไหมเนี่ย มันหล่นเนี่ย เอาไหม ใบนี้ อืม คุณอาจจะกองที่สอง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จนคุณ ต้องแบบทุกข์เองนะ ช่วยคนอื่นจนตัวเองแบบ เดือดร้อนนะคะ มันเป็นไพ่ของ Six of Pentacles ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม หกเหรียญ ช่วยคนอื่น จนแต่เวลาคุณ ขอความช่วยเหลืออาจจะไม่มีคนช่วยคุณได้ก็ได้นะ เหมือนโชคชะตาส่งบททดสอบนี้มาให้คุณนี่ไง เออ อ่า เขาส่งบททดสอบให้คุณเป็นหัดเป็นคนที่ ช่วยเหลือได้ แต่จะต้องคิดถึงตัวเองด้วยนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่จะต้องคิดถึงด้วยว่าตัวเองอะ เดือดร้อนหรือเปล่านะคะ อยู่ในจุดที่ต้องรักตัวเองเป็นด้วย เขากำลังส่งบททดสอบให้คุณรู้ รู้จักเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เห็นความสำคัญในตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง หวงแหนตัวเอง นะคะ ทุกคนมีคุณค่านะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หน้าตาเป็นอย่างไรก็ตาม หรือฐานะต่ำต้อย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินยังไงก็ตาม เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง สี่เหรียญมันบ่งบอกว่า จะดี จะรวย จะจน จะสวย จะหล่อ จะขี้เหร่ จะอะไรก็แล้วแต่ บนโลกใบนี้จะเก่ง จะโง่ ทุกคนก็ต้องมีคุณค่าในตัวเอง แต่คนที่ต่อให้เขารวยมาก แต่เขาไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง ก็ดูไม่สวย ก็ดูไม่ดีนะคะ ก็ดูไม่หล่อได้ เพราะว่าไม่รู้จัก เห็นคุณค่าในตัวเอง ก็จะทำชีวิต อยู่ในแขวนไว้บนเส้นด้าย ดำเนินชีวิตไปแบบประมาท ต่อให้เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่รู้จัก คุณค่าของตัวเอง ก็เท่ากับว่าเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆไก่ไก่ ไก่รอเรือ คล้ายๆไก่ได้พลอยอ่ะ คือไม่เห็นคุณค่า เพราะเขาไม่รู้จัก นะ เขาไม่รู้จักสิ่งของ ไก่มันเอาเอาเพชรพลอยไปใช้ไม่ได้นะคะ อืม ไม่รู้ว่าเปรียบเทียบถูกหรือเปล่านะ แต่การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นว่าอย่างไก่ได้พลอยก็แบบไม่เห็นความสำคัญใช่ไหมอืม ไม่รู้จักคุณค่า แต่ถ้ามันพลอยนั้นมันไปตกอยู่ในมือของมนุษย์หรือคนน่ะ มันจะมีมูลค่าขึ้นมาทันที เห็นไหม แต่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเห็นคุณค่าในตัวเองหรือเปล่า <laughs> Six of Swords นะเห็นไหม เขาบททดสอบของจักรวาลกองที่สอง เขาต้องการให้คุณเป็นคนรักตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจึงส่งบททดสอบในเรื่องของอุปสรรคปัญหามาให้คุณนะ หกดาบ อืม เนี่ย โอ้โห แล้วก็สิบดาบ หนักกว่ากองแรกนะคะ หนักกว่ากองแรก เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบยอมคนอื่น ให้คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายนะ สามเหรียญ เอ้ย โทษทีค่ะ สามถ้วย เห็นไหม เป็นคนหลั่นล้าไปวันๆน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้บททดสอบที่รุนแรงหรือกระตุ้นให้คุณรู้จัก เฮ้ย พอได้แล้ว เลิกชิลได้แล้วนะคะ อ่า มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำอะไรหลายอย่าง แต่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีอยู่ในตัวเรานะคะ จนถึงขั้นวิกฤตจริงๆ เขาถึงพยายาม จักรวาลกำลังพยายามจะดึง ดึงศักยภาพของคุณออกมาให้คุณแก้ปัญหา สิบดาบ หกดาบตรงนี้นะคะเนี่ย เพราะคุณมัวแต่สนุกสนานเพลิดเพลินกับเพื่อนฝูง Three of Chalice ขึ้นมานะคะ Five of Chalice เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อนนะ สมัยก่อน คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเพื่อนมาขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องอะไร เป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือเรื่องการเงิน เป็นเพื่อนที่ดี ปรับทุกข์อะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะช่วยเขาหมดเลย เป็น Six of Pentacles นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะพบว่าตอนที่คุณลำบาก หรือว่าตอนที่คุณเจ็บปวด หรือ เอ่อ เพื่อนอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณข้างหลังก็ได้นะ มันมี Ten of Swords แล้วก็มี Three of Chalice หรือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ แต่ แต่จะไม่ตีเป็นความรักนะ อืม อยากจะตีว่าเป็นเรื่องรวมๆทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดี เรื่องการใช้ชีวิตก็ดีนะคะ หรือการผิดหวังเสียใจ เห็นไหม เขา เขาจักรวาลต้องการ ต้องการให้คุณน่ะ ผ่านบทนี้นะ เพราะเหตุผล เพราะว่าคุณอาจจะ ถ้าเกิดคุณไม่ ไม่สูญเสีย ไม่ผิดหวัง ไม่สิ้นหวังนะคะ แล้วก็ ทำอะไรก็ปัด คือสมปรารถนาไปหมดเลย สมใจหมดเลย เหมือนว่า เหมือนว่าอะไรนะ ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลย คุณก็จะไม่รู้วิธีแก้ปัญหา คุณก็จะไม่ตื่นตัว คุณก็จะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยคือครู คือบททดสอบที่ดีมากของมนุษย์นะคะ แต่กว่าเราจะรู้ว่ามันคือบททดสอบก็ต่อเมื่อเราได้แก้ไขแล้วก็ลงมือทำมันจนผ่านไปแล้ว เราถึงจะมานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าได้ว่าเราอะ เอ่อ ปัญหาตรงนั้นน่ะที่เราผ่านมา มันทำให้เรามีตรงนี้ อ่า มันทำให้เรารู้วิธีแก้ปัญหานะ มันทำให้เราสามารถมาแชร์วิธีแก้ปัญหาได้นะ แสดงว่าคนที่ไม่เคยมานั่งบอกวิธีแก้ปัญหา นั่นคือคนที่ไม่เคยเป็นได้สองอย่าง คือหนึ่งไม่เคยเจอปัญหา กับสองไม่เคยแก้ปัญหา ด้วยตัวเอง เขาจึงไม่รู้ว่าเขาจะต้องเอาอะไรมาพูด เพราะเขาไม่ได้ลงมือแก้ไง แต่คนที่เขาแก้มาแล้วอะแสดงว่าเขาทำด้วย เขาถึงได้รู้วิธีที่แก้ มันมันเป็นเรื่องแบบเบสิกอยู่แล้ว คนไหนไม่ได้ทำก็จะพูดไม่ได้ ว่าตัวเองทำ มันมันเฟกไม่ได้นะ เรื่องพวกนี้นะคะ อืม มันไม่สามารถจะพูดกับใครได้ ถ้าเราไม่ได้ลงมือแก้ปัญหา ถ้าคุณเป็นคนหนีปัญหา คุณก็จะไม่รู้ว่า เอ้ย ฉันจะต้องมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าฉันแก้ยังไง มันแก้ไม่ได้เพราะกูไม่ได้แก้ เข้าใจไหม ประมาณนั้นนะคะ อืม แต่แต่เนี่ย รู้สึกมีความรู้สึกว่ากองสองคุณน่ะเจ็บหนักเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงหักหลัง เรื่องของคนรักหักหลังนะคะดึงมือที่สาม third party อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณโดนบททดสอบในเรื่องนี้หนักมากนะคะสิบดาบขึ้นมา แล้วมันทำให้คุณเป็น Queen of Wands เห็นไหมไพ่ขึ้นมาเปิดต่อจาก Five of Chalice ก็คือ Queen of Wands มันทำให้คุณ strong มันทำให้คุณเข้มแข็ง มันทำให้คุณรู้วิธีที่จะ ยืนด้วยขาของตัวเองได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนรัก ไม่ต้องไปพึ่งใคร นะคะ อืมมันเป็น Queen of Wands Queen of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ด้วยตัวเอง นะคะ แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ได้พึ่งใครนะคะ เออ มันเป็นไพ่ของความมั่นใจ ความกล้าหาญ ความเด็ดขาดนะคะ อืม พอๆกับ Queen of Swords นั่นแหละ แต่ Queen of Wands จะเป็นคนที่ใช้ความคิด แล้วก็ลงมือ ส่วน Queen of Swords จะใช้แค่ความคิดอย่างเดียว แล้วก็มีอารมณ์ปนด้วย แต่จะเป็นอารมณ์ในด้านที่ร้อนนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนหัวร้อน เป็นคนพูดไว คิดไวทำไว อะไรเงี้ย แต่ Queen of Wands นี่เป็นคนละเอียดรอบคอบ นะคะ มีความโตเป็นผู้ใหญ่ มีความกล้าหาญ มีความเด็ดขาดมากกว่า เพราะฉะนั้นบททดสอบของคนที่เลือกกองที่สองค่อนข้างที่จะหนักในเรื่องของความรู้สึก emotion ต่างๆ คุณอาจจะ คือถูกกระทำแบบ ซ้ำซากในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกถูกทำร้ายจิตใจนะคะ ในเรื่องของความรัก มากกว่า แล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไง Three of Pentacles นี่เห็นไหม สุดท้ายคุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะเริ่มต้นก่อร่างสร้าง ตัวเองขึ้นมา คือ จักรวาลกำลังส่งบททดสอบของการที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะคิดที่จะพึ่งพาคนรัก คุณอาจจะคิดที่จะไปฝากชีวิตไว้กับใคร รู้จักคุณเป็นคนที่มองโลกสวย อาจจะมองโลกอาจจะใจดีกับคนรัก อาจจะคิดว่าเอ๊ะเขาเป็นแฟนเราเนี่ยเขาคงไม่ทำร้ายเรา คุณอาจจะมองโลกแบบนี้ แต่ จักรวาลกำลังจะส่งบททดสอบว่า เอ้ยถ้าคนมันไม่ใช่คู่กันอ่ะ มันก็ต้องมีเหตุให้ต้องแยกออกไป มันก็ต้องมีเหตุให้เขาทำร้ายคุณ จนคุณโซซัดโซเซสะบักสะบอมเป็นสิบดาบตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็ส่งมาให้คุณคิดได้ว่า จักรวาลส่งบททดสอบนี้ให้คุณคิดได้ว่า เฮ้ย คนเรามันต้อง มันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องนี้ก็ได้ หรือถ้าจะมี แต่ตอนนี้ต้องหันมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน โฟกัสถึงความมั่นคง โฟกัสถึงการต้อง